คำประพันธ์กลอนสุภาพ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำประพันธ์ ประเภทร้อยแก้ว และกลอนสุภาพกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเรียนรู้เรื่องคำประพันธ์กันก่อนดีกว่าค่ะคำประพันธ์สามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทคือคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้วและคำประพันธ์ประเภทร้อยกรอง เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คำประพันธ์ประเภทร้อยแก้วกันก่อนดีกว่าค่ะคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้วหมายถึงการนำถ้อยคำมาเรียบเรียงให้สละสลวยด้วยการคัดเลือกคำและสำนวนมาใช้อย่างเหมาะสมทำให้ผู้อ่านเกิดความรู้สึกคล้อยตามหรือเกิดจินตนาการตามจุดประสงค์ของผู้เขียนเรียกว่าคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้ว
คุณครูครับ แล้วคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้ว เราสามารถหาอ่านได้จากหนังสืออะไรได้บ้างครับ
หนังสือที่มีคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้วสามารถพบได้ในวรรณคดีและวรรณกรรมเช่นเรื่องราชาธิราชฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนเช่นตอนกำเนิดมะกะโทเรื่องนาคพระโขนงที่สองพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนักเรียนคะต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องการอ่านคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้วกันดีกว่าค่ะการอ่านคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้วมีทั้งอ่านในใจและอ่านออกเสียงควรระวังการอ่านเว้นวรรคตอนให้ถูกต้องเพื่อจะทำให้เข้าใจความหมายของข้อความชัดเจนคุณครูคะคุณครูช่วยยกตัวอย่างการอ่านคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้วให้ดูหน่อยได้ไหมคะได้สิจ๊ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการอ่านคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้วที่ถูกและผิดกันบ้างดีกว่าค่ะเริ่มจากการอ่านที่ถูกต้องกันก่อนนะคะ การอ่านที่ถูกต้อง คือหลังจากรับประทานอาหารเย็นแล้ว ขวัญกลับเข้าห้องเพื่อทำการบ้าน การอ่านที่ผิด คือหลังจากรับประทานอาหาร เย็นแล้ว ขวัญกลับเข้าห้องเพื่อทำการบ้าน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกตัวอย่างดีกว่าค่ะ การอ่านที่ถูกต้องคือทุกคนต้องประพฤติธรรมตามหน้าที่ตามฐานะของตน จึงจะทำให้หมู่คณะเรียบร้อยและรุ่งเรือง การอ่านที่ผิด คือทุกคนต้องประพฤติ ธรรมตามหน้าที่ตามฐานะของตน จึงจะทำให้หมู่คณะเรียบร้อยและรุ่งเรือง เอาละค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องคำประพันธ์ประเภทร้อยกรองกันต่อดีกว่าค่ะ คำประพันธ์ประเภทร้อยกรอง หมายถึงการนำคำคล้องจองมาร้อยเรียงตามลักษณะบังคับของคำประพันธ์รูปแบบต่างๆ เช่น โคลง ฉัน กาบ กลอน ร่าย กำหนดจำนวนคณะ บท วรรค คำ และการสัมผัส สามารถพบได้ในวรรณคดีและวรรณกรรม เรื่องกาพย์พระชัยสุริยา กลอนเสภาขุนช้างขุนแผน โคลงโลกนิต ร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดก ซึ่งในบทนี้จะยกตัวอย่างกลอนสุภาพ คือ ความดีมีอยู่คู่ชั่ว ติดตัวกลั้วอิงอาศัย ทำดีดีช่วยอวยชัย ทำชั่วชั่วให้ใจตรม ผลดีนี้นำความสุข ผลชั่วกลั้วทุกข์ทับถม ดีเด่นเห็นผลชนชม ชั่วช้าพาจมตรมตรอม หลักภาษาไทยของกำชัยทองหล่อ หวานคำล้ำรสอมฤต ชโลมจิต ส่างโรค โศกสัน น้ำคำ น้ำชุบ ชูชีวัน ชวนชื่น หื่นหันษา ห่มฤดี คำเพราะสนอสนานจิต ทุกหน่ายคลายพิษ ปุนสุขสี ร้อยยา แพทยา ยาชีวี รือถึงกึ่งวจี เจรจา หลักภาษาไทยของกำชัยทองหล่อ เอาละค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแผนผังกลอนสุภาพกันบ้างนะคะ ต่อไปเรามาดูลักษณะการอ่านคำประพันธ์ประเภทร้อยกรองกันบ้างดีกว่าค่ะ การอ่านคำประพันธ์ประเภทร้อยกรองต้องเข้าใจลักษณะของกลอนสุภาพ การอ่านต้องรู้จักแบ่งวรรคให้ถูกต้องเพื่อให้เกิดความไพเราะ นักเรียนคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องกลอนสุภาพนั้น เรามาพักทำกิจกรรมที่ครูเตรียมมาฝากกันก่อนนะคะ นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องกลอนสุภาพกันต่อเลยดีกว่าค่ะ กลอนสุภาพหมายถึงกลอนที่ใช้ถ้อยคำและทำนองเรียบเรียบ กลอนสุภาพแบ่งออกเป็นหลายชนิด มีชื่อเรียกต่างกัน ถ้าเรียกชื่อตามจำนวนคำในวรรคก็มีเช่น กลอนหก กลอนเจ็ด และกลอนแปด
คุณครูครับ คุณครูช่วยยกตัวอย่างกลอนแต่ละชนิดหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิจ๊ะ เริ่มจากตัวอย่างกลอนหก ผีเสื้อแสนสวยโบยบิน จากถิ่นที่อยู่อาศัย พลิ้วปีกร่ายรำเริงใจ ชื่นชมดอกไม้รายทาง บินสู่ป่าเหนือเมื่อร้อน สัญจรเที่ยวไปไพรกว้าง น้ำตกภูผาป่าปาง ทุกอย่างสวยสดงดงาม จากผีเสื้อกับทุ่งหญ้าของวินัยรอดจ่าย ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกลอนเจ็ดกันบ้างนะคะ เธอคือคนเก่งและฉลาด เปรื่องปราดรอบรู้ไม่อับเฉา จึงถูกคัดเลือกจากพวกเรา มาเข้าร่วมคณะวิจัย ลุกขึ้นมาเถิดเจ้าเพื่อนแก้ว รู้แล้วเลิกงงหรือสงสัย ร่วมกันท้องฟ้าอันกว้างไกล มองเห็นไหมดาวเรียงเคียงราย เรามาดูตัวอย่างกลอนแปดกันบ้างนะคะ โน่นไงดวงอาทิตย์แสงเจิดจ้า เจ้านภาศูนย์กลางดาวทั้งหลาย เป็นจุดรวมแสงสว่างอันพรางพราย เปล่งประกายพลังจ้าประดามี ล้อมด้วยดาวเคราะห์ถึงเก้าดวง ได้โชติช่วงเพราะแสงสุรีสี ต่างหมุนรอบดวงอาทิตย์ชั่วตาปี สร้างทิวาราตรีบันดาลดล คุณครูคะแล้วกลอนแปดมีวิธีการแต่งอย่างไรคะ ง่ายมากเลยจ้ะถ้าอย่างนั้นตั้งใจดูดีๆนะ กลอนแปดคือกลอนสุภาพที่นิยมแต่งกันมีลักษณะบังคับดังนี้ บทหนึ่งมีสี่วรรควรรคละ เจ็ดถึงเก้า คำที่นิยมกันคือวรรคละแปดคำสัมผัสนอกซึ่งเป็นสัมผัสสระบังคับดังนี้ เสียงวรรณยุกต์มีข้อบังคับการใช้เสียงวรรณยุกต์ดังนี้ คำสุดท้ายวรรคสดับใช้ได้ทุกเสียงแต่ไม่นิยมเสียงสามัญ คำสุดท้ายของวรรครับใช้เสียงเอกโทหรือจัตวา คำสุดท้ายของวรรครองและวรรคส่งใช้เสียงสามัญหรือตรี นักเรียนคะนักเรียนต้องจำไว้นะคะว่าการแต่งคำประพันธ์ร้อยกรองทุกชนิดผู้แต่งต้องเข้าใจลักษณะบังคับช่วยในการรับส่งสัมผัสหากใช้คำหนึ่งแล้วไม่อาจสัมผัสกันได้ก็ใช้อีกคำหนึ่งซึ่งมีความหมายเช่นเดียวกันเช่น คำที่มีความหมายว่าดอกไม้เช่นคำว่าผกา บุปผามาลีมาลาบุษบา คำที่มีความหมายว่าผู้หญิงเช่นคำว่านงครานนงรามกัลยานารีบังออนคำที่มีความหมายว่าป่าเช่นคำว่าดงไพรพนา คำที่มีความหมายว่าชีวิตเช่นคำว่าชีวีชีวาชีวัน คำที่มีความหมายว่าโกรธเช่นคำว่าขัดเคืองโมโหโกรธาคำที่มีความหมายว่านกเช่นคำว่าสกุณาปักษาบุหรง นักเรียนคะก่อนจากกันในวันนี้ครูมีกิจกรรมเพื่อเป็นการทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปในวันนี้มาให้นักเรียนได้ลองทำกันด้วยค่ะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ร่วมด้วยช่วยคิด จงแต่งกลอนสุภาพถวายพระพรตามสัมผัสให้ถูกต้อง ตัวอย่างกลอนสุภาพถวายพระพร มิ่งมหา มงคล ชนทั้งชาติ ขอประกาศ เทิดไท้องค์ พระทรงศรี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกแหล่งล่า ทั่วธานี ขอบารมี คุ้มองค์ พระทรงธรรม พระชนชื่น ยืนนาน วานบรรจบ แปดสิบ ชันษาครบ เฉลิมขวัญ เหล่าทวยราช แซ่ซ้อง ฉลองพลัน รวมใจมั่น รักพ่อหลวงของปวงชน นักเรียนคะ อย่าลืมกลับไปฝึกแต่งคำกลอน และคำประพันธ์อย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ